ทีมงานลูกไส้ลาครับผม
เร็วแม่เร็วเร็วเร็วโอ้ยเอ้ยว่ามันแม่ดอกเอ้ยเร็วเอ้ย บ่ให้เอ้ยเราเล่นน้ำแน่เราสิไล่อยู่เจ็ดหมื่นพุ่น อ่ะแล้วเนาะเอ้ยเนาะ แล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาให้แล้วเนี่ยเอาให้แล้วแน่นั่น ให้แล้วแน่ชี้ท่านาเจ้านั่น ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ขออนุญาตด้วยท่านเด้อขอทีมงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่ง ไอ้
ไปลูกไป
ไปไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป
ไปลูกไป ดันไปลูก
ไปลูกไปไป
ที่รี่เลย
จากการเดินทางครับลูกไส้ลานะครับมื้อนี้ ข้ามแดนมาหากินทางไกลนะครับมื้อนี้ลูกไส้ลานะครับ จังหวะแรกถือว่าเนียนนะครับ
การเดินทางเนียบมากมาก
เป็นไงครับพอใจครับจัง พอใจครับไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหครับบรรยากาศนะครับทีมงานนะครับผมลูกไส้ลานะครับ
จังหวะสุดท้ายเขาบังครับ
โยกเบรกแล้วครับว่างแล้วครับพุ่นครับเบรกแล้วเบรกแล้วครับ พุ่นพุ่นเบรกแล้วพุ่นติดแล้วพุ่นติดแล้ว
โอ้คือแล้ว เห็นหน่อยก็ถูกบังมาท่านป้าดถูกบังเพิ่นเห็นแต่ที่แหละ
เบรกว่างแล้วนะครับเป็นควันล่างๆอยู่นะครับตอนนี้
เมฆสูงกับเขาสูงได้
นี่นี่นี่น้องมองมันเป็นล่างๆอยู่มองนี่ นี่ควันเป็นล่างๆอยู่นี่เบรกกันละ ถือว่าเบรกถือว่าเบรกแล้วนะครับ
ไปสั่นยังไงนะ
อืมในน้ำจะหมุนดี
เปลือกเกียร์นะ
แมน
หางดี
ไปใส่มองเห็นก้อนมัว
อืม
เขาว่ามาเว้าน้ำเขาซื้อๆนั่น
ตรงตรงท่าน
โอ้ มันคือโชว์ฟอร์มครับแก โอ้โหโหโห
หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
เฮิน
เบา
เบาครับเบาเบาตลอดนะครับสำหรับทีมงานนะครับ
เห็นแล้วไปนั่น
ตรงๆท่าน
นี่ลายเป็นล่างๆอยู่นี่ลายเห็นอยู่
เดินกันไป หมอกหมอก หมอกไหลพัดผ่าน เฮาอยู่สูงปานใดเมฆมันก็สูงกว่าเฮาไปอีกเนาะ
ยังอยู่ในกลุ่มเมฆอยู่นะครับกลุ่มในกลุ่ม
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้วนะครับผม
เขาบังบ่นี่
บังบังบัง เดี๋ยวอดใจไว้ท่านจะออกมา เห็นจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านแล้วนะครับสำหรับทีมงานลูกไส้ลานะครับผม
สองร้อยเศร้าแล้ว
สองร้อยยี่สิบแล้วนะครับสำหรับทีมงานลูกไส้ลานะครับ อยู่ในกลุ่มเมฆนี่แหละครับเพราะว่าจังหวะว่างโยกก็เห็นแล้วนะครับผม
อืม
นี่ชัดเจนแล้ว เนี่ยอยู่ อ่า ดำบางๆนี่ท่านนี่บ่ไกลดอกบ่ไกล
อ้าวชัดเจนสบายสบายครับอีกร้อยหนึ่งน่าจะสบายนะครับ
ใส่หัวเป็นตัวเวียงตัววนหนุนตักตีวงแคบๆสองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
เบา เบาครับเบา
บานนี้ก็เขาก้อนนี้บานนี่ นี่เขาหลังดำนี่ครับ
สูสีเหล็กสี่ร้อยคือเก่าละ
เอาหลังดำไปอีกรอบ
ไอ้ที่ ไอ้ที่เราว่าตกบกอะไรเจ้าย่างไปเก็บไว้ให้เบิ่งนะสิให้บังละสามพันนี่นะ
เขาเมฆ
หาเรื่องบ่ อยากให้สมบ่ เล่นไพ่เสียอะไรจะว่าโวยวาย
สามร้อยผ่านไปนะครับ เดี๋ยวกับเดี๋ยวกับพอเดี๋ยว
เดี๋ยวให้มันโผล่อีกก่อนตอนนี้มันเข้าได้เมฆอยู่
เดี๋ยวกับพอนะครับมองแจ้งๆ
สามร้อยกับสิบคะแนนผ่านไป
เดี๋ยวกับพอนะครับเมฆอุ้มไปเลยนะครับอุ้ม เออเดี๋ยวท่านออกดอก เนี่ยว่าไปได้ขี่ฝาเลย พอมาแล้วพอมาแล้ว
ออกมาแล้ว
สามสิบผ่านไปแล้วนะครับ
เลขได้ก่อน
เลขหกสิบครับ
ฮะเลขเลขที่ยังก่อน
หกสิบสบายได้ประมาณแปดสิบบังไฟนั่น
เลขหกสิบนี่บายมากเลย
เบิ่งกงไม้สองต้นอยู่กลางนะครับ
นี่นะครับพี่น้องนะครับ
ถึงหัวขาว
ได้ประมาณแปดสิบหาเก้าสิบ นะครับเขาเกลือตัว
ประมาณสิลงไกลๆกันไล่ไปคือเก่าเลย
ด้านเมฆขวานะ
ๆอืมไปเก็บเอาเบิ้งเจ้านะ
เขาหา เมฆขาวนั่น
เมฆขาวนะครับ
หกสิบผ่านไป
แปดสิบห้าเก้าสิบนี่ละ
อ่ะ มันลงทางนี้ก็เอาทางนี้นะครับ
มัน มันผ่านทุก
มันไปทางนี้ก็เอาทางนี้ละ
มันผ่านทุกราคาแล้วนะครับ
เขาก็คือเขาขอบก็คือขอบ
บ่บ่เป็นหยัง
แปดสิบพันไป
เบาดีเบาดี กำลังเดี๋ยวเบา
รอรอลุ้นเวลาครับ
ต่ำลงมา ตึง
เวลาครับหันหน้านั่นนี่น้ำ
สามร้อยเก้าสิบ
เก้า สามร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับทีมงานลูกไส้หลานะครับผม